ยังคงเป็นลักษณะของอากาศร้อนนะครับที่ปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่นะครับก็เลยจะทำให้นะครับมีอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดในหลายพื้นที่ด้วยกันนะครับ อันดับแรกเรามาติดตามในส่วนของการวัดอุณหภูมิสูงสุดในช่วงของเมื่อวานนี้นะครับจังหวัดเลยนะครับวัดได้ สามสิบเก้าจุดแปด องศาเซลเซียส สกลนคร สี่สิบเอ็ด ขอนแก่น สี่สิบ อุบลราชธานี สี่สิบเอ็ด และก็นครราชสีมา สี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับก็ในช่วงของเมื่อวานนี้ก็มีอากาศร้อนจัดในหลายพื้นที่ด้วยกันนะครับ มาดูในส่วนของปัจจัยที่ส่งผลต่อสภาพอากาศในวันนี้นะครับในวันนี้ก็ยังคงเป็นลักษณะของหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนนะครับปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนรวมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราด้วยนะครับแล้วก็มีลักษณะของลมใต้นะครับแล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับแต่ก็มีกำลังอ่อนนะครับพัดเข้ามาปกคลุมด้วยเช่นเดียวกันนะครับ มาดูในส่วนของสภาพท้องฟ้านะครับในช่วงเช้านี้จะเห็นได้ว่าพื้นที่ทั้งหมดเลยนะครับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มีสภาพของท้องฟ้าที่ค่อนข้างโปร่งนะครับก็จะส่งผลต่อแสงแดดนะครับในช่วงกลางวันที่จะทำให้อากาศก็จะร้อนได้นะครับ การคาดหมายในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับอากาศร้อนถึงร้อนจัดจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันฝนฟ้าคะนองนะครับเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ส่วนมากก็จะเป็นทางขอบทางตอนล่างของภาคนะครับ อุณหภูมินะครับอุณหภูมิสูงสุดในช่วงกลางวันวันนี้ สามสิบเก้าถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส ก็สำหรับจังหวัดที่จะมีโอกาสของการเกิดฝนฟ้าคะนองได้นะครับก็จะอยู่ทางตอนล่างนะครับตั้งแต่จังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและก็อุบลราชธานีนะครับ ครับก็ช่วงนี้นะครับก็จะยังคงเป็นลักษณะที่มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดได้ในหลายพื้นที่นะครับแล้วก็ ช่วงตอน ค่ำตอนเย็นนะครับก็มีฝนฟ้าคะนอง เล็กน้อยบางแห่งนะครับบริเวณทางด้านตอนล่างของภาคนะครับก็จะเป็นลักษณะเช่นนี้นะครับไปจนถึงช่วง ต้นสัปดาห์หน้าเลยนะครับก็อยากจะให้ฝากดูแลนะครับในเรื่องของอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดเอาไว้ด้วยนะครับเพราะอาจจะส่งผลให้เกิดปัญหาสุขภาพได้นะครับครับสำหรับการรายงานในวันนี้ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยเพิ่มเติมโทรมาปรึกษาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สี่ ห้า สอง สี่ สี่ หนึ่ง แปด เก้า นะครับสวัสดีครับ